จากการดำเนินงานเพื่อพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินของประเทศไทย ในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสพฉ ภายใต้การนำของเรืออากาศเอกนายแพทย์อัจฉริยะแพงมา เลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ นับว่าเป็นภารกิจชิ้นใหญ่ที่ช่วยผลักดันระบบการแพทย์ฉุกเฉินของประเทศไทย ซึ่งมีผู้เกี่ยวข้องหลายภาคส่วน กลุ่มเป้าหมายหลายประเภท บริบทพื้นที่พิเศษหลากหลาย และมีชีวิตของผู้ป่วยฉุกเฉินหลายล้านคนเป็นเดิมพัน ด้วยความหลากหลายและความสำคัญเร่งด่วนนี้ ได้มีการกำหนดภาพเป้าหมาย เลือกเส้นทาง และวิธีการในการดำเนินงานอย่างถูกต้องเหมาะสม เพื่อให้ความพยายามเหล่านั้นเกิดประโยชน์สูงสุดต่อความมั่นคงทางสุขภาพของประชาชนคนไทย การดำเนินงานเพื่อพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินของประเทศไทย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถูกกำหนดด้วยวิสัยทัศน์ที่มีจุดมุ่งหมายในการนำการแพทย์ฉุกเฉินไทยสู่อนาคต พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Thailand อี เอ็ม เอส สองพันยี่สิบ โดยให้เป็นไปตามชื่อย่อของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติในภาษาอังกฤษ National Institute for Emergency Medicine หรือ เอ็น ไอ อี เอ็ม เอส และมีความหมายได้แก่ N National อี เอ็ม เอส Policy Maker National อี เอ็ม เอส Regulator and National อี เอ็ม เอส I International Collaborating Institute and International Recognition E Emergency Medical Care and Disaster Response Coordination and Learning Center M Medical Direction System Promoter S Safety Standard of Service and Satisfaction วิสัยทัศน์เพื่อนำการแพทย์ฉุกเฉินไทยสู่อนาคต พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถูกแปลงสู่นโยบายในการดำเนินงาน เพื่อให้เป็นแผนและทิศทางของการดำเนินงานในระยะ สี่ ปี ซึ่งได้อยู่ในรูปของนโยบายการพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินของประเทศไทย ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน เก้า ข้อ เพื่อขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ดังกล่าวอันได้แก่ นโยบายที่หนึ่ง ประเทศไทยมีกลไกในการกำกับระบบการปฏิบัติการฉุกเฉิน และสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนอย่างชัดเจน ทั้งภาครัฐ เอกชน ท้องถิ่น และภาคประชาชน โดยบูรณาการกับเขตสุขภาพของประเทศ ผลงานเด่นคือ มีแบบจำลองระบบอำนวยการทางการแพทย์ฉุกเฉิน และมีเขตสุขภาพฉุกเฉินนำร่อง สาม เขตสุขภาพนโยบายที่สอง หน่วยปฏิบัติการฉุกเฉิน ได้รับการรับรองมาตรฐานทั้งหน่วยปฏิบัติการอำนวยการ และหน่วยปฏิบัติการแพทย์ มีการติดตั้ง จี พี เอส ในรถฉุกเฉินที่ได้รับการรับรองทุกคัน ผลงานเด่นคือ มีการผลักดันให้มีประกาศกพช เรื่อง ประเภท ระดับอำนาจหน้าที่ ขอบเขตความรับผิดชอบ และข้อจำกัดของหน่วยปฏิบัติการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นโยบายที่ สาม ผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินมีมาตรฐานสู่การเป็นวิชาชีพ และได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วน ผลงานเด่นคือสามารถผลักดันให้นักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์เป็นผู้ประกอบโรคศิลปะ นโยบายที่ สี่ มีระบบข้อมูลที่ทันสมัยนำไปสู่การปฏิบัติการฉุกเฉินที่ทันท่วงที และมีการศึกษาค้นคว้าวิจัยอย่างเป็นรูปธรรม ผลงานเด่นคือ สามารถผลักดันให้มีแผนแม่บทเทคโนโลยีสารสนเทศการแพทย์ฉุกเฉิน และพัฒนาระบบดิจิทัลการแพทย์ฉุกเฉิน รวมถึงการทำวิจัย นโยบายที่ ห้า การเข้าถึงบริการการแพทย์ฉุกเฉินเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางต่างๆในพื้นที่พิเศษผลงานเด่นคือการพัฒนาระบบสกายด็อกเตอร์ ระบบการแพทย์ฉุกเฉินทางทะเล และการช่วยเหลือผู้พิการ นโยบายที่ หก ผู้ป่วยฉุกเฉินในสถานพยาบาล มีหลักประกันด้านสุขภาพรองรับชัดเจน และเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ผลงานเด่นคือผลักดันให้เกิดโครงการเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิ์ทุกที่ ยูเซป นโยบายที่ เจ็ด ระบบการแพทย์ฉุกเฉินไทยได้รับการยอมรับจากนานาประเทศผลงานเด่นคือ พัฒนาความร่วมมือกับองค์กรทางวิชาการต่างประเทศ และสพฉ.ผ่านการรับรอง ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า นโยบายที่ แปด บริหารจัดการกองทุนการแพทย์ฉุกเฉินให้โปร่งใส และมีประสิทธิภาพ คุ้มค่า ผลงานเด่นคือ กองทุนการแพทย์ฉุกเฉิน ได้รับรางวัลทุนหมุนเวียนดีเด่น และผู้บริหารทุนหมุนเวียนดีเด่น นโยบายที่ เก้า ผู้ปฏิบัติงานทุกคนมีความปลอดภัย และมีความสุขในการทำงานผลงานเด่นคือ มีการปรับโครงสร้างสพฉ.มีการสร้างอาคารพัฒนาบุคลากร และมีการส่งเสริมความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานในระบบการแพทย์ฉุกเฉิน สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติได้ใช้นโยบาย เก้า ข้อนี้เรื่อยมาตลอดระยะเวลา สี่ ปี และสามารถบรรลุผลตามเป้าหมายที่วางไว้ โดยมีจุดมุ่งหมายสำคัญคือ การลดอัตราการเสียชีวิตที่ป้องกันได้ของผู้ป่วยฉุกเฉินในประเทศไทย